คุณโยม เคยเห็นสิ่งนี้ไหม นี่คือธรรมชาตินะ นี่คือ ธรรมดาของสัตว์ เมื่อเขามีไข่แล้ว เขาก็จะหา พื้นที่ ที่ปลอดภัยสำหรับเขา ที่ปลอดภัยสำหรับไข่ เราก็จะใช้สองขาหน้า ใช้หัวดุล ตะกุยดิน เพื่อจะวางไข่ โยมเห็นไหม เขาเหนื่อย เขาหอบ เขาลำบากนะ พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนว่า ชาติปิทุกขา การเกิดเป็นทุกข์ การเกิดแบบนี้เขาเรียกว่า อัตถ ชาติปิทุกขา การเกิดในรูปแบบไข่ การเกิดจะมีสี่อย่างนะ การเกิดแบบไข่ การเกิดแบบตัว การเกิดแบบเท้าไคร่ และการเกิดแบบโอปปาติกะ เขาก็อยู่ในรูปแบบของเขา เขาก็ดำรงชีวิตในรูปแบบของเขา แต่ธรรมะ ก็คือธรรมะ นี่คือธรรมชาติ ที่ชาวเรา ที่มนุษย์เรา ก็เป็นเช่นนั้น ความทุกข์ เกิดขึ้น ความทุกข์ ตั้งอยู่ ความทุกข์ ก็ดับไป ขอเจริญพร แห่งบุญทุกท่าน